ฮัลโหล มาหรือยัง <laughs> มาแล้วละกันนะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับเราอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเอง เย้ ดึงดึง <laughs> ก็หลังจากที่หายไปนานแสนนานนะคะ จากนู่นนี่นั่นนะคะ กับเกม Minecraft ด้วย แล้วก็จากการลงคลิปด้วยนะ เนื่องจากเมมอีกแล้ว เมมมันเต็มนะ ทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ นอกจากนอนเล่นไปวันๆนะคะ <laughs> โอเค ก็เราก็จะมาเริ่มต้นใหม่กับ ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปเลยนะ อาจจะใช่ละมั้งนะ ก็ เราก็จะมาเริ่มต้นใหม่กับซีรีส์ Minecraft อันนี้เย่เย่เย่ ก็เริ่มต้นใหม่ยังไงคือไอคลิปที่แล้วอะ Minecraft อันที่แล้วอะซีรีส์ที่แล้วเราก็จะทิ้งมันไปเลยนะคะ แต่เราจะไม่ลบมันนะ คือแบบ ลบแล้วเล่นใหม่บ่อยมากเลย ตั้งแต่อีภาคมาริโอแล้วนะ แต่ว่าเราก็ลบไปแล้วแหละ ไม่มีใครรู้หรอกนะ โอเค แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่สักทีเหอะกับ เย้ ที่นี่เลย แล้วก็จะสร้าง เป็นนี่เลยนะคะ เป็นซีรีส์ เย่หวังว่าครั้งนี้เราคงจะไม่ลบมันนะ ก็เราจะมาแนะนำซีรีส์ก่อนนะ แล้วเราค่อยมาเล่นกัน เนื่องจากตอนนี้สร้างไม่เสร็จเลย ได้แค่สะพานแล้วก็บ้านนะ <laughs> ที่เหลือก็คือไปโหลดซีมา เนอะ ก็โอเคเรามาเริ่มแนะนำกันก่อนนะคะ เอ้ยเดี๋ยว โอเค ก็อาจจะเห็นของโกงมากมายนะคะ เลเวล 2,000 อะไรอย่างนี้นะคะ คือไม่ต้องห่วงนะ คือตอนนี้เรายังสร้างไม่เสร็จก็เลยเอาแค่นี้ไปก่อนเนาะ โอเค ไอ้ตรงนี้นะคะ อนาคตเราก็จะไม่ใช้มันนะคะ ก็จะปล่อยให้มันอยู่เฉยๆได้แหละ ซีรีส์นี้นะคะ เราก็จะเล่าถึง คนหนึ่งนะคะ เป็นเด็กคนนี้นี่แหละ ก็คือเราเนี่ยเอง มีพ่อแม่นะคะ ก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ เป็น ปกครองสองแดนนะคะ พ่อเนี่ยจะปกครองแดนนี้ นี่ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์สีเขียวธรรมดานะคะ ตื้อ นี่ ส่วนแม่นะคะก็จะปกครองเมืองนี้ค่ะ เป็นเมืองหิมะเนาะ น่าดูมีความยิ่งใหญ่เว้ย จากนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็เลยคลอดออกเราออกมานะคะ ก็กลายเป็น เด็กน้อยหน้าใส หน้าตาขาวจั๊วะนะคะ ซึ่งไม่เหมือนตัวจริง ก็เลยมีลูกออกมา เสร็จแล้วเนี่ยพ่อกับแม่ก็อยู่ดีๆก็มีธุรกิจการอะไรต้องไป ต่างจากสองแดนนี้นะคะ ก็ เลยไม่รู้ว่าจะทิ้งลูกไว้ไหนดี <laughs> นะก็โอ้ยไลน์มา ก็เลยทิ้งลูกไว้ไหนดีนะคะ ก็เลยคิดว่าจะสร้างบ้านให้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสร้างบ้านแดนไหนดี ก็เลย ครองสองแดนเลยนะคะ ก็ อย่างที่เห็นนะ ดูจากหิมะแล้ว เห็นปะ หิมะนี่อยู่ ไม่เท่ากัน มีความอึ้ง อันนี้คือไม่ได้เฟกขึ้นมานะ ตอนนั้นตอนสร้างหิมะตกแล้วก็มันก็เป็นอย่างเงี้ย เออ ค่ะ ก็เลย ก็กลายเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเด็กคนนี้เนี่ยก็อยู่ๆไปค่ะ แล้วก็นั่งกินนอนกินไม่ได้นะคะ ก็ต้องหาเงินเพื่อประทังชีวิตค่ะ ก็เลย ต้องตรงนี้นะคะ นี่ เป็น หน้า หมู่บ้าน ส่วนไอ้ตรงเนี้ย นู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 เป็นท้ายเมือง นะ ของดินแดนพ่อ เป็นหน้าเมืองของดินแดนแม่ งงปะเออช่างมันเถอะ เด็กคนนี้เนี่ยก็คือเราเนี่ยก็ต้อง มาทำงานหาเงิน เพื่อซื้อของกินนะคะ พวกนี้เนาะ อนาคตก็อาจจะมีนู่นนี่นั่นด้วยนะ ก็เล่นเป็นซีรีส์ Minecraft ปกติอะค่ะ แต่แค่มีเนื้อเรื่องนะ ส่วนไก่นี่คืออะไรก็ไม่รู้เรามาผูกเล่นเฉยๆค่ะ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านข้างในกันดีกว่านะคะ ถ้าบ้านข้างนอกคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ก็ จะเป็นกระจกค่ะ แล้วก็อีตรงหิมะนี่เราก็จะไม่ลบมันออกนะ เพราะว่า นี่นะในบ้านนะคะ ก็เป็นบ้านธรรมดาค่ะ มีหนังสือ มุมอ่านค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะรีบนิดนึง เพราะว่าเมมแบบ ได้ยัง มีเก้าอี้ไว้นั่งนะคะ ไว้นั่งอ่านหนังสือ มีนู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวอนาคตก็จะลบมันออกนะคะ มีสองหีบนะคะ แล้วก็ หม้อ เอ้ย เตานะคะ มีที่นอนอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวอย่างอื่นก็อาจจะตกแต่งนะคะ ก็ ประมาณเนี้ย เอ้ยทำไมมันเร็วจังวะ ก็รีบพูดนิดนึงนะ ก็มีประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ส่วนเมืองนู้นนะคะ ก็ยังไม่รีวิวดีกว่า เดี๋ยวมารีวิวตอนมาเล่นซีรีส์เลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวสิ ฉันหาแอปไม่เจอ โอเคค่ะสำหรับการรีวิวซีรีส์นี้นะคะ ก็มีรวมๆเท่านี้เนาะแล้วอนาคตค่ะอาจจะมากกว่านี้นะ แล้วก็ชื่อซีรีส์เมื่อกี้ลืมพูดไปเลย เป็นซีรีส์ อันนี้คิดไว้ก่อนนะ ก็จะเป็น Two World ค่ะ ก็คือ 2 ดินแดนนี้เองเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ กด subscribe ก็เหมือนกันแหละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย